สวัสดีครับ อาจารย์เตโชโหรธรรมมารายงานตัวแล้วครับ เพื่อทำนายดวงชะตาลัคนาราศี ประจำเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ โดยในเดือนนี้ยังมีคู่ดาวทุกขลาภที่ทำให้ท่านต้องเกิดการสูญเสียอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนที่จะมีโชคลาภบางอย่างเข้ามา รวมถึงเหตุการณ์ดาวศุกร์ที่ไปเล็งกับดาวเสาร์ทำให้ตัวท่านจะต้องพบกับเรื่องหนักๆเหนื่อยๆ แต่อีกหลายๆดวงดาวก็ยังพูดถึงวิธีการแก้ไขปัญหาที่ดี ที่จะนำพาตัวท่านไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน โชคลาภ และความรัก ดังนั้นเรามารับฟังกันว่า ท่านจะต้องพบกับเหตุการณ์สูญเสีย หรือมีเรื่องต้องตัดสินใจใด ๆ เพื่อที่จะทำให้ท่านหลุดออกจากกรอบเดิมๆ และนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในที่สุด ก่อนเข้าไปรับชมรับฟัง อาจารย์เตโชโหรธรรม ขอกล่าวขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟัง ร่วมเขียนคอมเมนต์ให้กำลังใจ และกดถูกใจกดแชร์ให้กันเป็นประจำ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นกำลังใจสำคัญให้กับกระผม กลายเป็นแรงบันดาลใจที่จะได้ทำคลิปดีๆ มามอบให้กับท่านผู้ชมในครั้งต่อไปด้วยนะครับ โปรดรับชมรับฟังกันแบบมีสติ สิ่งไหนที่เห็นว่าดี ก็วางแผนไปโกยผลประโยชน์ ให้ได้อย่างเต็มที่ สิ่งไหนที่ฟังแล้วไม่สบายใจ ก็ให้ครองสติและใช้ปัญญาทางธรรม เตรียมความพร้อมรับมือหาวิธีทางแก้ไข ด้วยภูมิปัญญาความรู้ความสามารถของท่านด้วยนะครับ เจาะลึกชะตาลัคนาราศีกันย์ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับท่านที่ทราบแล้วว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์นะครับ ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลย ซึ่งจะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หากยังไม่ทราบว่าตนเองเกิดอยู่ในลัคนาราศีอะไร ก็ให้พิจารณาที่วันเกิดนะครับ หากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน จนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม นั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีกันย์เป็นอย่างมาก ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งทางทีมงานได้จัดทำคลิป วิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆผ่านทางเว็บไซต์ โดยทีมงานจะแปะลิงก์ไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่าง ท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด และจังหวัดที่เกิด โดยเข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่าง จากนั้นค่อยย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่าน เพื่อความแม่นยำสูงสุด แบบนี้ก็ได้นะครับผม เจาะลึกชะตาเรื่องทั่วไปของลัคนากันย์ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเดือนสิงหาคมนี้ ท่านจะมีความสำเร็จที่เข้ามาแบบเร่งด่วน ที่จะต้องมาพร้อมกับภารกิจ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆที่เข้ามา เพื่อจัดการให้บรรลุผลความสำเร็จ ที่จะเข้ามาแบบเร่งด่วนด้วยเช่นกัน โดยเป็นผลต่อเนื่องจากเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ที่ท่านจะมีภารกิจที่เร่งรีบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่อยู่รายล้อมรอบตัว เช่นการแก้ไขปัญหาต่างๆในวิถีชีวิตที่เข้ามาแบบเร่งด่วน หรือมีภารกิจหน้าที่การงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเร่งด่วน บางกรณีจะมีการเดินทางที่เร่งด่วนไม่ว่าจะเดินทางไปปฏิบัติภารกิจ หรือเดินทางไปท่องเที่ยวก็ตาม ซึ่งความรีบเร่งต่างๆเหล่านั้น แน่นอนว่าย่อมทำให้ท่านรู้สึกมีความหนักมีความเหนื่อยอยู่ประมาณหนึ่ง แต่ท่านเองก็มองเห็นถึงความสำเร็จที่รออยู่ข้างหน้าได้อย่างชัดเจน ท่านจึงจะปลุกไฟด้วยตัวเองเพื่อสร้างแรงบันดาลใจและความกระตือรือร้น เพื่อที่จะเอาชนะปัญหาและอุปสรรคที่เข้ามาแบบเร่งด่วน จนนำพาให้ท่านไปสู่ความสำเร็จอย่างที่สุด และเนื่องด้วยในเวลานี้ ท่านต้องพบกับภารกิจหนักๆเหนื่อยๆอยู่บ่อยครั้ง รวมถึงสถานการณ์ดินฟ้าอากาศที่ไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่ จึงทำให้ท่านต้องเจ็บป่วยง่าย มีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาอยู่บ่อยครั้ง โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นโรคที่มาจากความอ่อนเพลียต่างๆ จำพวกตัวร้อนเป็นไข้ เป็นหวัดคัดจมูก โรคภูมิแพ้ อ่อนเพลียจากการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ บางกรณีเกิดอาการโรคกระเพาะ หรือกรดไหลย้อนที่เกิดจากความเร่งรีบ จึงทำให้รับประทานอาหารไม่ตรงตามเวลานั่นเอง ดังนั้น ท่านควรจะต้องเอาใจใส่ในเรื่องของสุขภาพให้มากขึ้นเป็นพิเศษ อย่างน้อยการไม่มีเวลาได้ดูแลตัวเองในช่วงนี้ ก็ควรบริโภคอาหารเสริมจำพวกวิตามินต่างๆ หรืออาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพให้มากขึ้นเป็นพิเศษ เพื่อที่จะทำให้ตัวท่านจะได้มีเรี่ยวแรงไปจัดการกับเรื่องรีบเร่งต่างๆ และนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างที่สุด ซึ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นผลจากที่ดาวพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัว ได้สถิตอยู่ที่ภพเรือนลาภะหรือภพเรือนโชคลาภความสำเร็จโดยตลอดทั้งเดือนนั่นเอง และดาวพุธก็ยังทำมุมเล็งไปที่ดาวพระเกตุตั้งแต่เดือนกรกฎาคม จนถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคม ส่งผลให้ประมาณครึ่งเดือนแรกนั้น ท่านยังจะต้องมีสิ่งใหม่ๆ ที่ได้เข้ามาในชีวิต ที่มีแต่ความท้าทายและเร่งรีบอยู่ตลอดเวลา และในช่วงเวลาเดียวกันนั้น ก็มีดาวอาทิตย์มาสถิตอยู่ร่วมกับดาวพุธตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกรกฎาคม จนถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม ซึ่งจะส่งผลทำให้จะต้องระดมพลังสมองเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆให้มากขึ้นเป็นพิเศษ หรือการแสวงหากิจกรรมลับๆ หรืองานเสริม หรือการเข้าหาบุคคลลับๆ เพื่อหาทางออกในการแก้ไขปัญหา เพื่อจะได้จัดการบริหารชีวิตให้ได้อย่างลงตัว เพราะเวลานี้ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศที่หมายถึงเรื่องลับๆ โดยได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดี ทำให้เรื่องลับๆที่เข้ามาในชีวิตของท่านในเวลานี้ จะนำพาไปสู่การสร้างความสุขความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างต่อเนื่องยาวนานนั่นเอง โดยในภาพรวมเดือนสิงหาคมนี้ ท่านยังต้องมีเรื่องหนักๆเหนื่อยๆ ให้จัดการอยู่หลายอย่าง เพราะว่าอีกมุมหนึ่งดาวศุกร์ได้สถิตอยู่ที่ภพเรือนวินาศและได้ทำมุมเล็งไปที่ดาวเสาร์โดยเปรียบเสมือนคำโบราณที่กล่าวไว้ว่า คู่ศุกร์เข้าเสาแทรก จึงทำให้มีเรื่องหนักๆเหนื่อยๆอยู่ตลอดทั้งเดือน ไม่ว่าจะเป็นทั้งปัญหาสุขภาพ และปัญหาที่ต้องคอยแก้ไขปัญหาอย่างจุกจิก โดยจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาเป็นเรื่องเร่งด่วนอยู่บ่อยๆ ทำให้ท่านจะต้องรีบเร่งแก้ไขปัญหาอย่างท้าทาย ดังนั้นตั้งสติกับเดือนสิงหาคมนี้ให้ดี พิจารณาการแก้ไขปัญหาอย่างรอบคอบ พยายามฟูมฟักพลังงานของตัวเอง เพื่อต้องลุยกับกิจกรรมต่างๆให้ได้มากที่สุด ใส่แรงบันดาลใจให้กลายเป็นความบ้าพลัง เพื่อที่ท่านจะเดินหน้าไปโกยโอกาสดีๆ เป็นโชคเป็นชัยให้กับตัวท่าน โดยให้ได้มากที่สุดนะครับ เจาะลึกชะตาเรื่องหน้าที่การงานของลัคนากันย์ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห หกสิบเจ็ด สำหรับผู้ที่ทำงานประจำหรือผู้ที่รับราชการ ต่อเนื่องจากเรื่องทั่วไปซึ่งจะสังเกตได้ว่าในเวลานี้ตัวท่านจะมีภารกิจที่เร่งด่วนเข้ามาอยู่หลายๆอย่างแต่โดยภาพรวมนั้นตัวท่านจะสามารถจัดการกับเรื่องเร่งด่วนเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีและจะตามมาด้วยความสำเร็จในเนื้องานที่ท่านทำอยู่โดยเป็นที่น่าชื่นใจอย่างมาก ในช่วงครึ่งเดือนแรกสิ่งที่ท่านได้แก้ไขปัญหาหรือจัดการกับภารกิจต่างๆที่ว่ามานั้น จะทำให้ท่านกลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง หรือเป็นที่กล่าวถึงในสังคมการทำงานอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ท่านต้องวิ่งเต้นเดินทางเพื่อไปปฏิบัติภารกิจอยู่บ่อยๆหรือได้เจรจาติดต่อประสานงานกับทุกสถานการณ์รอบด้านอยู่บ่อยครั้ง หรือแม้แต่การเร่งสร้างระบบใหม่ๆเพื่อปรับปรุงพัฒนาสิ่งต่างๆเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยทั้งหมดนี้ย่อมทำให้หลายๆฝ่ายประทับใจในความรู้ความสามารถในการดึงสติและความบ้าพลังของท่านได้เป็นอย่างดี และจะทำให้ท่านสามารถมองเห็นถึงการนำพาชีวิตหน้าที่การงานไปสู่ความสำเร็จได้อย่างงดงาม ซึ่งเป็นไปได้ว่าจะตามมาด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ๆหรือการได้รับมอบหมายให้ทำภารกิจ หรือได้รับโปรเจกต์ชิ้นใหม่ที่จะเป็นชิ้นสำคัญที่จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวท่านได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งความสำเร็จที่ได้มานั้นจะนำมาซึ่งความภาคภูมิใจและทำให้มีกำลังใจในการทำงานได้อย่างมีความสุข โดยในช่วงเวลานี้ท่านจะมีโอกาสได้ใช้สติปัญญาและศักยภาพของตัวท่านเอง ให้กับสังคมการทำงานได้ประจักษ์รู้เห็นถึงความสามารถของท่านเพราะทุกไอเดียหรือทุกการวางแผนใดๆจะเป็นที่มาของความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวท่านได้อย่างต่อเนื่องและสามารถต่อยอดนำไปแสวงหาโอกาสอื่นๆได้อีกนานามากมาย เพราะในเวลานี้ดาวพุธซึ่งนอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวแล้วยังเป็นดาวเจ้าเรือนหน้าที่การงานของท่านอีกด้วยโดยดาวพุธได้โคจรอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งเป็นถึงมหาจักรซึ่งจะหมายถึงความพยายามใดๆโดยเฉพาะเรื่องของการใช้สติปัญญาการเจรจาต่อรองหรือการติดต่อสื่อสารในเรื่องผลประโยชน์ต่างๆจะส่งผลต่อความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวท่านได้อย่างมากมายมหาศาล สำหรับข้อแนะนำเพิ่มเติมโดยในช่วงเวลานี้ท่านควรจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของพรหมวิหารสี่ให้ได้อย่างละเอียด โดยการมีเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา จะทำให้ท่านมีเสน่ห์เมตตามหานิยม ซึ่งจะมีผลต่อการวางตัวที่ดี มีคำพูดที่มีพลังที่เกิดจากการมีทัศนคติที่ดี รวมไปถึงการช่วยเหลือผู้อื่นด้วยเมตตาจิต ซึ่งจะทำให้ท่านสามารถเชื่อมต่อประสานความสัมพันธ์กับสังคมการทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม สามารถบังเกิดเมตตามหานิยม ที่จะทำให้ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากทุกๆฝ่ายได้อย่างลงตัว ทำให้การแก้ไขปัญหาต่างๆ จะได้รับการสนับสนุน และท่านจะเข้าถึงความสำเร็จได้โดยง่าย การวิ่งเต้นแสวงหาโอกาสใดๆ ก็จะมีคนเชื่อใจ จะได้รับการนับหน้าถือตา กลายเป็นบารมี ที่สามารถออกคำสั่งหรือขอความช่วยเหลือใดๆ จะประสบความสำเร็จได้โดยง่าย และสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวท่านได้อย่างต่อเนื่อง โดยหลักธรรมข้อพรหมวิหารสี่นี้ ต้องพิจารณาและนำมาปรับประยุกต์ใช้กับหน้าที่การงานให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อประโยชน์ของความเจริญรุ่งเรืองที่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเอง และนอกจากนั้นในบางกรณีที่บางท่านได้มีโอกาสทำธุรกิจเสริม หรือทำงานเสริม หรือมีกิจกรรมแสวงหาทรัพย์ที่นอกเหนือจากงานประจำในจังหวะนี้สิ่งเหล่านี้จะเป็นกำลังทรัพย์ที่เข้าสู่ตัวท่านได้เป็นอย่างมาก เพราะนอกจากที่ท่านจะต้องทุ่มเท ให้เวลากับงานหลักๆแล้ว ท่านยังจะต้องทุ่มเทเวลาบางส่วนให้กับงานเสริมเหล่านี้อีกด้วย เพราะตัวท่านจะสามารถรับรู้ได้ตัวเองว่า งานเสริมที่กำลังทำอยู่นี้ จะนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองที่จะบรรจุบรรจงเข้าสู่ตัวท่านได้อย่างมากมายมหาศาล จะเรียกว่ามีความเฮง มีความปัง มีความร่ำรวยซ้ำซ้อนกันเลยก็ว่าได้ สำหรับผู้ที่ทำค้าขาย หรือผู้ที่ประกอบธุรกิจของตนเอง ในช่วงเวลานี้ธุรกิจการค้าของท่าน ต้องพบกับการแข่งขันที่สูงมากๆ โดยท่านจะไม่สามารถทำการค้าขายแบบเรื่อยๆได้อย่างปกติในแบบที่ผ่านมา เพราะท่านยังต้องคอยวิ่งเต้นแก้ไข และปรับปรุงคุณภาพสินค้าและบริการอยู่เป็นประจำ และต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์วิธีการตลาดอยู่ตลอดเวลาอีกด้วย ซึ่งโดยหลักๆแล้วในเวลานี้ ตัวท่านอาจจะต้องแพ้ทางให้กับเจ้าของธุรกิจที่มีศักยภาพสูงกว่า หรือเปิดธุรกิจมายาวนานมากกว่า ทำให้ตัวท่านจะต้องวิ่งเต้นดิ้นรน นำตัวเองเข้าสู่การแข่งขันไม่ว่าจะเป็นการประกวดราคาหรือการประชาสัมพันธ์ และต้องใช้พลังที่ต้องทุ่มเทให้กับการทำธุรกิจอย่างมากมายมหาศาล จึงจะสามารถประคับประคองธุรกิจเพื่อนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองไปในที่สุด โดยในจุดนี้เป็นผลมาจากการที่ดาวราหูได้สถิตอยู่ที่ภพเรือนปัตตนิ และได้ทำมุมโยกเป็นคู่อริกับดาวพฤหัส ซึ่งจะกินเวลายาวนานนับปี ซึ่งจะทำให้ท่านต้องทำการแข่งขันกับคู่แข่งคู่ต่อสู้ทางด้านธุรกิจเบอร์ใหญ่อยู่ตลอดเวลา และแน่นอนว่า หากอยู่นิ่งเฉย อาจจะทำให้ธุรกิจของท่านต้องหยุดชะงักเลยก็เป็นได้ แต่หากตัวท่านใส่อิทธิบาทสี่หรือความเพียรสี่ประการในการดูแลธุรกิจการค้าของท่าน ด้วยความเพียรจะทำให้ท่านไปถึงเส้นชัย และสามารถสร้างเม็ดเงินผลกำไร และพัฒนาธุรกิจของท่านให้ต่อเนื่องได้เป็นอย่างดี ข้อแนะนำสำหรับคนทำธุรกิจในเวลานี้ โดยอ้างอิงผลที่มาจากดาวพฤหัสที่อยู่คู่กับดาวมฤตยูที่กลายเป็นคู่ครูวิเศษ โดยได้ทำมุมโยกกับดาวราหูที่ไปสถิตอยู่บนภพเรือนปัตตนิ โดยท่านจะได้รับคำแนะนำส่งเสริมจากผู้ใหญ่ในแวดวงธุรกิจ โดยเฉพาะผู้ที่มีลักษณะนิสัยชอบปฏิบัติธรรม หรือจะได้รับคำแนะนำจากครูบาอาจารย์ หรือแม้กระทั่งพระสงฆ์ ที่จะทำให้ท่านเกิดทัศนคติใหม่ที่ดี ที่จะทำให้ท่านสามารถรับรู้ได้ว่าจังหวะไหนควรถอย หรือจังหวะไหนควรจะต้องบ้าพลัง เพื่อไปโกยผลกำไรต่างๆให้ได้มากที่สุด และนอกจากนั้นทัศนคติใหม่ๆ จะมีผลต่อการวางตัวคำพูดคำจา ซึ่งจะก่อเกิดเสน่ห์เมตตามหานิยม ทำให้ท่านเป็นที่รักแด่คนทั่วไป และจะได้รับการสนับสนุนทำการซื้อขายสินค้าหรือบริการของท่าน อย่างมากมายมหาศาล ดังนั้นการเข้าหาครูบาอาจารย์ หรือผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ และการปรับเปลี่ยนวิธีความคิดให้มีความยืดหยุ่น อยู่ตลอดเวลา จะเป็นช่องทางที่สามารถทำให้มีปัญญาเป็นทรัพย์ ซึ่งปัญญาเหล่านี้จะตามมาด้วยเสน่ห์เมตตามหานิยม และเมื่อนำมาปรับประยุกต์ใช้กับธุรกิจการค้า จะยิ่งทำให้ได้ผลกำไรก้อนใหญ่ก้อนโตส่วนกระแสความขัดแย้งของดวงที่ดาวพฤหัสที่ทำมุมโยกเป็นคู่อริกับดาวราหูตลอดทั้งปี ฝากข้อแนะนำนี้ให้ท่านเอาไปพิจารณาเพื่อประยุกต์ใช้กับธุรกิจของท่านด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่ว่างงานหรือกำลังมองหางานใหม่ๆอยู่ จากเรื่องเร่งรีบหรือภารกิจที่เร่งด่วนที่ได้กล่าวมาโดยทั้งหมดส่งผลทำให้ตัวท่านจะได้พบกับงานดีๆที่จะเข้าสู่ตัวท่านแบบเร่งด่วนเช่นกัน โดยในจุดนี้จะเป็นไปได้ว่าจะมีผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ หรือสังคมการทำงานที่ท่านได้มีโอกาสได้คลุกคลีอยู่บ่อยๆโดยพวกเขาเหล่านี้จะมีตำแหน่งงานว่างที่ต้องการคนแบบเร่งด่วน และด้วยเสน่ห์เมตตามหานิยมที่ตัวท่านมี พร้อมกับลูกบ้าพลังต่างๆของท่านในเวลานี้จะทำให้พวกเขาเหล่านั้นเกิดสนใจและจะพิจารณาตัวท่านพร้อมกับชักชวนมาร่วมงานก็เป็นได้ โดยในเวลานี้ดาวพุธที่ได้ทำมุมโยกกับคู่ครูวิเศษดาวพฤหัสและดาวมฤตยู จะส่งผลทำให้ท่านมีอำนาจในการเจรจาต่อรองเรียกร้องอัตราค่าจ้างค่าแรงที่สูงขึ้นได้อย่างดี เมื่อตัวท่านถูกเสนอให้รับตำแหน่งหน้าที่การงาน ในลักษณะด่วนๆแบบนี้ย่อมส่งผลต่อเนื่องเรื่องของอัตราค่าจ้างค่าแรงที่สูงขึ้นได้เป็นอย่างดีโดยงานที่กล่าวมานี้จะน่าพิจารณาเป็นอย่างมากจะเป็นงานที่สามารถสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวท่านได้เป็นอย่างดี สำหรับท่านที่คิดกำลังจะเปลี่ยนงาน หากมีผู้ใหญ่ที่รู้จักหรือบริษัทไหนที่ได้เสนอตำแหน่งงานให้ท่านในเวลานี้ควรจะรีบพิจารณาโดยทันทีและใช้ทักษะอำนาจบารมีและเสน่ห์เมตตามหานิยมในการเจรจาต่อรองเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ให้กับตัวเราให้ได้มากที่สุดซึ่งจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในการเจรจาต่อรองได้เป็นอย่างมาก ในช่วงเวลานี้จึงจะเป็นจังหวะที่ดีในการเปลี่ยนงานของท่านได้เป็นอย่างมากและได้มากกว่าที่ท่านจะแสวงหาสมัครด้วยตัวเองเสียด้วยซ้ำท่านควรลองพิจารณาการเปลี่ยนแปลงงานใหม่ในจังหวะนี้ดูนะครับ เจาะลึกชะตาเรื่องการเงินของลัคนากันย์ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเดือนสิงหาคมนี้หากพูดถึงรายรับช่องทางหลักกับรายจ่ายที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างหนักๆโหดๆสำหรับท่านอยู่ประมาณหนึ่ง ในจุดนี้ต้องค่อยๆพิจารณาและรับฟังอย่างมีสติและหาทางออกในการแก้ไขปัญหาต่างๆให้ได้นะครับ โดยตั้งแต่วันที่สองสิงหาคมเป็นต้นไปดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของท่านได้โคจรเข้าสู่ภพเรือนวินาศและยังได้ทำมุมเล็งไปที่ดาวเสาร์กลายเป็นคู่เจ้าปัญหาศุกร์เข้าเสาแทรกโดยดาวเสาร์ได้สถิตอยู่บนภพเรือนอริ ซึ่งทำให้ตัวท่านจะต้องพบกับรายจ่ายที่เกินตัวในปริมาณที่มากอยู่พอสมควร โดยจะเป็นทั้งรายจ่ายจากเรื่องจำเป็นพื้นฐานทั่วไปบวกกับอุบัติเหตุทางด้านการเงินและรายจ่ายที่เกิดจากเรื่องไม่เป็นเรื่องและรายจ่ายในการช่วยเหลือสนับสนุนคู่หูหรือคู่รักของท่าน รวมถึงรายจ่ายที่ต้องนำไปรับผิดชอบความเสียหายเกี่ยวกับคดีความ หรือแสดงความรับผิดชอบความเสียหายในมุมต่างๆซึ่งมองรวมๆแล้วก็ถือว่าโหดอยู่พอสมควร แต่ในจุดนี้ตัวท่านยังได้พลังงานที่ดีจากดาวพฤหัสคู่ดาวมฤตยูกลายเป็นคู่ครูพิเศษ ที่จะเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือแก้ไขปัญหาทางด้านการเงินได้อย่างลงตัว โดยในจุดนี้เป็นไปได้ว่าท่านจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือ ในการให้หยิบยืม หรือมอบให้ท่านโดยเสน่หา โดยจะเป็นส่วนการเงินเล็กๆน้อยๆที่พอจะทำให้ท่านก้าวข้ามปัญหาค่าใช้จ่ายในช่วงเวลานี้ได้อย่างลงตัว นอกจากนั้นอาจจะมีลักษณะที่ท่านจะได้รับการแนะนำจากผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ หรือผู้ทรงศีลในการเปิดทัศนคติใหม่ๆ เพื่อที่ท่านจะมีโอกาสได้ทำกิจกรรมเสริม หรือทำงานเสริม ที่จะสามารถหาการเงินก้อนโต เข้าสู่ตัวท่านได้อย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะสามารถนำเงินเหล่านี้ไปแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างลงตัว และนอกจากนั้น ท่านยังสามารถสานต่อกิจกรรมหรืองานเสริมเหล่านี้ ให้ไปเป็นช่องทางในการแสวงหาทรัพย์ให้กับตัวท่านสู่อนาคตอันใกล้นี้อีกด้วย เพียงแต่ต้องอาศัยความมุมานะอุตสาหะ ความเพียรพยายามในการเรียนรู้ ซึ่งจะทำให้ท่านได้ผลตอบรับทางด้านการเงิน ที่จะเข้ามาสนับสนุนจุนเจือได้เป็นอย่างดี โดยในบางจังหวะอาจจะได้ดีมากกว่ารายได้จากงานประจำที่ตัวท่านทำอยู่เสียด้วยซ้ำ ดังนั้นหากท่านต้องการที่จะก้าวข้ามปัญหาทางด้านการเงิน และหากต้องการจะแสวงหาทรัพย์ในมุมใหม่ๆ ท่านจะต้องรับฟังครูบาอาจารย์ ผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมมาแล้วเป็นอย่างดี พิจารณาธรรมตามด้วยความตั้งใจจริง โดยต้องรับฟังพวกเขาเหล่านั้นเพื่อเปิดประตูปัญญาสู่ทัศนคติโลกกว้าง บวกกับการใช้ความเพียรพยายาม ซึ่งจะทำให้ตัวท่านสามารถแสวงหาทรัพย์สู่ตนเอง เข้าขั้นเศรษฐีได้โดยไม่ยาก ในครึ่งเดือนหลังดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนากัน ได้โคจรไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ที่ภพเรือนวินาศ โดยเมื่อเจ้าเรือนวินาศไปอยู่บนภพเรือนวินาศ เมื่อผลลบมาอยู่กับผลลบ จะไม่มีความหมายในเชิงลบหรือไม่มีความเสียหายใดๆในทฤษฎีโหราศาสตร์ แต่การมาของดาวอาทิตย์ในครั้งนี้ยังได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดี ซึ่งเราสามารถเอาความเป็นเกษตราธิบดีนั้น ไปเสริมกำลังให้กับดาวศุกร์ได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ และดาวอาทิตย์ก็ยังได้ทำมุมเล็งไปที่ดาวเสาร์กลายเป็นคู่ธาตุไฟ ซึ่งจะส่งผลทำให้ตัวท่านมีไฟที่เป็นแรงบันดาลใจพิเศษ ที่ท่านจะกระโจนตัวเองเข้าไปแก้ไขปัญหาทางด้านการเงิน หรือจะเป็นการกระโจนตัวเองเข้าสู่การบริหารจัดการเรื่องของการเงินที่มีความดุเดือดเผ็ดร้อน ที่จะสามารถทำให้ท่านแสวงหาโอกาสการเงินก้อนโต ในระหว่างที่แก้ไขปัญหาทางด้านการเงินก็เป็นได้ ซึ่งในจุดนี้ต้องใช้ความเพียรพยายาม และใช้ความกล้าหาญเป็นอย่างมาก ท่านควรจะต้องปลุกพลังกำลังเสริมจากศักยภาพในตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุด ซึ่งหากท่านมีความกล้าหาญที่จะปลุกพลังเหล่านี้ขึ้นมาได้ ก็จงมั่นใจได้เลยว่า ท่านจะแก้ไขปัญหาทางด้านการเงินได้เป็นอย่างดี และจะเป็นการพลิกชะตาไปสู่ผู้ที่มั่งมี ไปเป็นเศรษฐีได้ โดยไม่ยาก หลังวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมเป็นต้นไป ดาวศุกร์จะโคจรไปทับลัคนาของท่าน แต่ได้ตำแหน่งเป็นนิจ ซึ่งจะส่งผลทำให้ดาวการเงินของท่านอ่อนค่าอ่อนกำลังลงไปในช่วงเวลานี้ ย่อมส่งผลทำให้ตัวท่านรู้สึกว่า ทรัพย์ที่เก็บสะสมมาเริ่มจากจะเจือจางอยู่พอสมควร โดยในเวลานี้ท่านจะต้องใช้การเงินในส่วนที่เหลือ เพื่อไปแก้ไขปัญหาให้กับคู่หูหรือหุ้นส่วน หรือคู่รักคู่ครองของท่าน และจะทำให้ท่านจะต้องเข้าสู่กระบวนการวิ่งเต้นทางด้านเครดิตการเงินที่เพิ่มขึ้นอยู่ประมาณหนึ่ง โดยในภาพรวมนั้นการวิ่งเต้นเครดิตในมุมต่างๆ จะประสบความสำเร็จมีความสมเหตุสมผลอยู่ประมาณหนึ่ง แต่อย่างใดก็ตามท่านก็จงอย่าเพิ่งกังวลใจไปนะครับ เพราะอย่างไรเสียผลจากดาวพฤหัสที่คู่กับดาวมฤตยูกลายเป็นคู่ครูวิเศษนั้น ซึ่งส่งผลให้ผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือ และครูบาอาจารย์จะไม่ทอดทิ้งตัวท่านอย่างแน่นอน พวกเขาเหล่านั้นจะกลายเป็นกำลังเสริม ที่จะคอยวิ่งเต้นผลักดันและคอยแสวงหาโอกาส การเงินจากส่วนเสริมต่างๆ เพื่อมาช่วยเหลือสนับสนุนท่านได้อย่างลงตัว ขอเพียงแต่ตัวท่านจะต้องรับฟังและยอมรับความช่วยเหลือ จากผู้ใหญ่หรือครูบาอาจารย์โดยไร้ซึ่งอคติ เพียงเท่านี้ก็ทำให้ท่านได้เปิดประตูปัญญาสู่การเป็นเศรษฐี และสามารถแก้ไขปัญหาทางด้านการเงินได้อย่างทันท่วงที จงสบายใจได้เลยนะครับในจุดนี้ เจาะลึกชะตาเรื่องโชคลาภของลัคนากันย์ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงแม้ว่าในเดือนนี้ตัวท่านจะต้องพบกับอุปสรรคหรือภารกิจที่เร่งด่วน ที่ทำให้ท่านรู้สึกหนักๆเหนื่อยๆอยู่ประมาณใหญ่ๆ แต่เรื่องของโชคลาภนั้นกลับถือว่าจะมาดีไม่แพ้กันเลยทีเดียว โดยการที่ท่านจะต้องกระโจนตัวเองเข้าไปแก้ไขปัญหาและอุปสรรคนั้น ในจุดนี้เหมือนจะมีโชคบุญหนุนดวงที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนอยู่ ซึ่งสามารถแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้อย่างลงตัว โดยท่านจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากสังคมที่อยู่รายล้อมรอบตัวได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะครูบาอาจารย์ หรือผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือ หรือผู้ที่ปฏิบัติธรรมมาอย่างต่อเนื่อง และเมื่อการแก้ไขปัญหาต่างๆได้สำเร็จเสร็จสิ้นลงตัว ก็จะมีโชคลาภดีๆเข้าสู่ตัวท่านได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ ในจุดนี้ คู่ดาวพฤหัสบดีและดาวมฤตยูที่รวมตัวเป็นคู่ครูวิเศษที่อยู่บนภพเรือนสุภนั้น จะมอบโชคลาภให้กับท่านได้เป็นอย่างดี เพียงแต่จะต้องมีเงื่อนไขการแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติธรรม จนทำให้เกิดจิตใจแจ่มใส และสามารถละวางทุกข์ได้อย่างรวดเร็ว หากการทำบุญปฏิบัติธรรมของท่าน ส่งผลทำให้เกิดมีจิตใจที่แจ่มใส และสามารถละวางความคิดในเชิงลบ หรือจัดการปัญหาด้วยปัญญาได้อย่างลงตัว จะทำให้ท่านเข้าสู่กฎแรงดึงดูด โดยจะดึงดูดโอกาสดีๆ โชคลาภดีๆ สิ่งดีๆ มาสนับสนุนตัวท่านได้อย่างมากมายมหาศาล แต่หากตัวท่านทำบุญปฏิบัติธรรมแล้ว ยังรู้สึกมีความกังวลอย่างต่อเนื่อง ไม่สามารถละวางความทุกข์หรือความร้อนที่อยู่ในใจได้อย่างรวดเร็ว นั่นแสดงว่าการปฏิบัติธรรมของท่านยังไม่เพียงพอหรือยังไม่ได้มีความปราณีต ในจุดนี้ก็จะทำให้ตัวท่านพลาดโอกาสได้โชคลาภอย่างน่าเสียดาย ดังนั้นเมื่อรู้เทคนิคแบบนี้แล้ว จงพิจารณาการปฏิบัติธรรม หรือการฝึกจิตใจให้แจ่มใสให้เป็นพิเศษนะครับ เพราะนอกจากจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้อย่างลงตัวแล้ว ก็ยังสามารถทำให้ท่านพบกับโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจอีกด้วย เจาะลึกชะตาเรื่องความรักของลัคนากันย์ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว สำหรับเรื่องความรักของท่านนั้น จะเรียกว่าสุขก็ไม่เต็มปาก จะเรียกว่าทุกข์ก็ไม่เต็มที่ โดยในภาพรวมนั้น ท่านยังได้รับการสนับสนุนส่งเสริม และได้รับความรักความเมตตาจากคู่รักคู่ครองของท่านได้เป็นอย่างดี โดยคนรักของท่านนั้นจะพยายามอยู่เคียงข้างท่านอย่างสม่ำเสมอ แต่ทว่าในช่วงปีนี้ คนรักของท่านจะมีปัญหาส่วนตัวที่ค่อนข้างจะยืดเยื้อยาวนาน และตัวท่านเองก็ต้องคอยช่วยเหลือสนับสนุน ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังให้กับคนรักอยู่เป็นประจำ โดยจากการที่ต้องคอยแก้ไขปัญหาอยู่เป็นประจำนั้น จะส่งผลให้บางจังหวะบางมุม ท่านจะรู้สึกเหนื่อย และท้อกับการแก้ไขปัญหาให้กับเขาอยู่ตลอดเวลานั่นเอง ซึ่งดาวพฤหัสบดีเองก็เป็นทั้งดาวเจ้าเรือนความรักและเจ้าเรือนที่อยู่อาศัย หรือสมาชิกในครัวเรือน โดยดาวพฤหัสได้อยู่คู่กับดาวมฤตยูกลายเป็นคู่ครูวิเศษ ซึ่งแน่นอนว่าจะมีเรื่องที่จะต้องปรับจูนทัศนคติการอยู่เป็นประจำ ซึ่งยังไม่สามารถจะลงตัวง่ายๆ แต่หากมีผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือ มีผู้ทรงศีล พระสงฆ์ หรือผู้ที่ปฏิบัติธรรมมาแล้วเป็นอย่างดี ได้คอยชี้แนะแนวทาง ในการข้อธรรมะมาปรับจูนกับชีวิตรักชีวิตคู่ นอกจากจะเกิดการวางตัวที่ดีที่มีประสิทธิภาพแล้ว การแก้ไขปัญหาให้กับคนรักก็จะง่ายขึ้น และเมื่อการปรับจูนทัศนคติมีประสิทธิภาพไปในทางที่ดี การช่วยเหลือส่งเสริมให้ซึ่งกันและกัน ก็จะมีประสิทธิภาพตามมาเป็นเงา สามารถนำพาชีวิตความรักและครอบครัวสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้เป็นอย่างดี การแก้ไขปัญหาในจุดนี้ขึ้นอยู่กับความกล้าหาญในการที่จะออกจากทัศนคติมุมเดิมๆ โดยการรับฟังคนรักโดยไร้ซึ่งอคติ ก็จะทำให้สามารถครองรักกันและพากันไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างที่สุด ในช่วงครึ่งเดือนหลังดาวศุกร์จะโคจรทับลัคนา และได้ทำมุมเล็งไปที่ดาวราหูที่ไปสถิตอยู่บนภพเรือนความรัก โดยการมาของดาวศุกร์ในครั้งนี้ได้ตำแหน่งเป็นนิจ ซึ่งจะทำให้ตัวท่านมีปัญหาค่าใช้จ่าย โดยที่จะต้องคอยสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองให้ซึ่งกันและกัน บางวันท่านต้องเป็นผู้ให้ บางวันท่านต้องเป็นผู้รับจากคู่รักคู่ครอง สลับเวียนเปลี่ยนกันไปมา เพราะในช่วงเวลานี้ท่านและคู่รักคู่ครองกำลังจะต้องพบกับวิบากกรรมทางด้านการเงิน โดยต้องพบกับค่าใช้จ่ายที่อยู่ในบ้านในครัวเรือน จึงจะต้องทำการวิ่งเต้นดิ้นรนร่วมกัน แต่ท้ายที่สุดนั้น ความพยายามของทั้งคู่ก็จะสามารถก้าวข้ามปัญหาทางด้านการเงินร่วมกันได้อย่างลงตัว การมีสติและการถือครองพรหมวิหารสี่นั้น จะทำให้ท่านก้าวข้ามวิกฤตการณ์ต่างๆได้อย่างลงตัว และยังสามารถประคองความสัมพันธ์ด้านความรักได้เป็นอย่างดี ดังนั้นอย่าลืมพิจารณานำข้อธรรมะเพื่อมาปรับใช้กับชีวิตรักชีวิตคู่ด้วยนะครับ สำหรับคนโสด เป็นผลต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ทำให้ตัวท่านมีโอกาสได้โคจรไปพบปะคลุกคลีกับคนรักเก่า หรือคนที่ท่านเคยแอบรักแอบชอบจากในอดีตที่ผ่านมา ซึ่งจะมีโอกาสได้พบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติกัน และมีความคิดถึงห่วงหาอาทรกันอยู่บ้าง และจะมีโอกาสสานความสัมพันธ์ด้านความรักไปในทางที่ดีขึ้นเป็นอย่างมาก ทำให้ท่านรู้สึกกระชุ่มกระชวย และทำให้หัวใจรู้สึกพองโตได้เป็นอย่างดี และในจุดนี้คนที่เข้ามาในชีวิตของท่าน จะเป็นคนที่มีธรรมะหรือมีความเป็นผู้ใหญ่ มีความสมเหตุสมผลในชีวิตจริง มากกว่าที่จะใช้เรื่องของกามารมณ์ในการตัดสินใจ จึงเป็นบุคคลที่ควรค่าแก่การพิจารณาไว้คบหาเป็นอย่างมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ความสัมพันธ์ระหว่างตัวท่านกับคนรักเก่า หรือคนที่ท่านเคยแอบชอบจากในอดีตที่ผ่านมา ยังเป็นความรักแบบลับๆที่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ เพราะว่าต่างคนต่างมีภารกิจ หรือมีพันธะของตนเองอยู่ ซึ่งยังไม่สามารถที่จะเคลียร์ปัญหาชีวิตต่างๆ ในเวลานี้ได้อย่างลงตัว จึงไม่ค่อยมีเวลาไปโฟกัสตามติดเรื่องของกระแสความรักอย่างเท่าที่ควร อย่างดีก็ทำได้แค่เพียงพูดคุยหรือปรึกษากันไปพลางๆก่อน ความรักแบบผู้ใหญ่ก็อย่างนี้แหละครับ อาจจะต้องอาศัยระยะเวลาในการศึกษากันนานสักนิดหนึ่ง และในโอกาสภายภาคหน้า ท่านยังจะต้องมีบุคคล ท่านอื่นๆ ที่จะเข้ามาให้พิจารณาอีกมากมาย ดังนั้นพบปะพูดคุยศึกษากันไปพลางๆก่อนนะครับ เอาไว้ตัดสินใจในโอกาสหน้าก็ยังไม่สาย เพื่อที่ท่านจะมีโอกาสได้ใช้ชีวิตรักชีวิตคู่ กับคนที่ใช่และลงตัวมากที่สุดนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับกับการทำนายโชคชะตาลัคนาราศีของท่าน และก่อนจากกันไป อาจารย์เตโชโหรธรรม ขอกล่าวคำอวยพรให้กับทุกท่าน ด้วยการรำลึกถึงศีล ทาน สมาธิ รวมถึงการวางตัวให้อยู่ในธรรมะอย่างเหมาะสม เพื่อให้เป็นอานิสงส์ผลบุญ โดยขอให้บุญนี้อวยพรให้ทุกท่าน จงมีดวงตาเห็นธรรม นำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง จงอย่าได้เจ็บอย่าได้จน อย่าได้จมอยู่กับทุกข์ร้อนใดๆ จงมีแต่โชคลาภที่มีผลต่อความเจริญรุ่งเรืองให้กับท่านตลอดไปด้วยเถิด โดยวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ